เมียวดูดูยื่นคอเมียว
เดี๋ยวก็ไม่เกินอะไรก็ไปทำงานนะ <laughs> เดี๋ยวไปทำงานเหมือนจอนะ
ไปทำงานเหมือนจอ
จอ
ไม่ได้ลูกอยู่กับจอยไม่ได้
อ๋อเหรอ
เขาเป็นตัวนี้เป็นเอดแมว
ก็อะไร
ตรวจแล้ว ก็คือมีความ บกพร่องทางภูมิคุ้มกัน ก็คือมันแล้วมันสามารถติดได้จากการกัดหรือสัมผัสอะไรเงี้ยก็คือจะอยู่กับแมวตัวอื่นไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่ติดคนนะคะ แต่ว่า แมวด้วยกันติดสมมติว่าถ้าเนี่ยเขาไปเล่นกันกินข้าวชามเดียวกันมันก็ติดทางแบบพวกน้ำลายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวจอมีปัญหา
เดี๋ยวจอจะมีปัญหาคือจะป่วยง่ายมีปัญหาเรื่องช่องปากมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ก็อันนี้เขาก็
ก็ต้องแยกอยู่
แยกอยู่
อืม
ตอนแรกนี่ก็ช่องปากมีปัญหาใส่ก็ซื้อยาซื้ออะไรมาพ่นให้ก่อน
เยอะมากเลยนะเนี่ยต้อง
หาหมอไปสองรอบแล้ว
หาหมอค่าหมอนู่นนี่นั่นก็ใช้เงินที่นี่หมดเลย
อืม นี่แอบเลี้ยงก็แอบอยู่ในโกดังนั่น
อืม อืม ทำบุญนะคะอันนี้ก็ทำบุญนะ
เดี๋ยวค่อยซื้อที่อยู่ตู้อยู่ใหม่ให้
ช่วย
อะไรอยากเข้าเหรอ
เอออันนี้ YouTube อาจจะ YouTube
YouTube เหรอ
ชื่ออะไร ฮะ
อืมชื่อคุณลุง
ชื่ออะไร คุณลุง
คุณปู่
อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนอะ
ไม่รู้ไปช่วยมาเนี่ย
คืออันนี้มาจากถนนใช่ไหม
อืม
ถนนมาเนี่ยช่วย
แมวจรแมวจร
เบลจอนมานี่
เขาโดนกัดโดนอะไรมาเต็มเลย
พาไปโรงพยาบาลมารักษาแล้วก็เก็บมาแต่ว่าแก่แล้วเนาะ
อืม อืมแก่ละ
ไม่มีจนถึงไม่มีฟันเลย
ไม่มีฟันแล้ว
ไม่มีฟันเลยใช่ไหม
แล้วก็โดนกัดโอ้ยสารพัดตอนมายังเป็นแผลกัดอยู่ฝีแล้วก็แตกแบบเป็นหนองเลยอะ
เหรอ
อืมก็ พาไปหาหมอตอนนี้ดีขึ้นแล้วดูดิมันมีรอยอยู่เนี่ย
ฮะ
รอยกัดอยู่
รอยกัดเยอะเหรอ
อืมเนี่ยตามตัว
อื ม
เนี่ยตรงคอก่อนหน้านี้แล้วก็มีแผลเต็มดูหางดิ
อืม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 
ยืนนี่โกนขนนะเนี่ย นี่โกนขนแผลเยอะเนี่ยแผลตามตัวดูดิ
แพ้เยอะนะ เบลถนนนะหมาเหรอไม่รู้เนาะ
น่าจะแมวจรกัดด้วยกันแมวจรแมวจรด้วยกันเนี่ยแหละกัด
ก็ เออ
แมวแบบแมวไทยกัดนี่เขาเป็นแมวพันธุ์ไงเขาเป็นแมวเมืองนอก
อันนี้ คิดว่า มีคนทิ้งนะ
แมวนอก มีคนทิ้งแหละไม่ก็แบบหลุดมาแบบติดสาวจน
อืมลุมมาเลยจะทิ้งอะไรไม่รู้อ่ะเออ
หลุดมา
ตอนแรกแขนมันกลัวตอนนี้ไม่กลัวนะ
อืมตอนนี้ไม่ค่อยกลัวตอนนี้ก็โอเค
ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะอืม
กับเราเขาก็ไม่เคยโหดุใช่ไหมเนี่ยตัดขนเลยแบบ
อื ม เนี่ย
สภาพดีขึ้นเยอะแล้ว
นี่ น่ารักนะอืม <laughs>
โอ้ยต้องดูภาพตอนแรกที่มานะแบบโอ้โหเหม็นมีเหม็นดำแบบ
ใช่มีรูปนะนั่นนะรูปใช่ปะเออเออ เออ
เขาอ้อนน่ะ
เออ
เออเขาอ้อนไงไม่เล่นอ่ะ
อืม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 
อืม อืม เดินมาอ้อนคนใหม่เลยนะ
อืมอืม
เห็นคนเห็นมีคู่มานี่มาเลยนะ
อื มอื ถ้าเจ้าของแหนะครับติดต่อมาด้วยนะครับ
<laughs> 2 ปีแล้วจะเห็นไหม
เขาทิ้งสวน2 ปีเหรอ
ทิ้งมา2 ปีแล้วคนแถวนั้นบอก
เหรอ
แล้วคนแถวนั้นก็แบบไม่ได้แบบเลี้ยงอ่ะ
อ๋อคนแถวนั้นเห็นว่า2 ปี อ๋อ
คนแถวนั้นเห็นว่า2 ปีแล้วแล้วก็ เขาก็ติดต่อมาแล้วแหละว่าเมื่อไหร่คุณทรายจะเข้าไปดูว่าแบบ แล้วเราก็ได้ตอนแรกว่าจะตัดใจแล้วไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าจะอะไรกับน้องคิดว่าน่าจะไม่ได้มีเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาเขียนมาอยากให้ช่วยใช่ไหม
จังไหน
ในเพจแล้วเขามันมีเพจหนึ่งเขาเนี้ย คือเขาตามหาบ้านให้คนเนี้ยมาปีหนึ่งมั้งเกือบปีแล้วตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วก็หาบ้านให้ไม่ได้เลยไม่มีใครรับเพราะเขาแก่แล้วก็เป็นแมวจร
อ๋อ
แล้วก็ไม่คนที่โพสต์อะก็ไม่ได้เลี้ยงนะเขาก็เห็นเดินไปเดินมาแล้วก็แบบ เหมือนคอยให้ขนมบ้างอะไรเงี้ย คราวนี้เขาก็คัดบ้านแหละอะไรเงี้ยก็เหมือนเจอเราอะก็คุยคุยคุยเหมือนกับคือว่า อยากให้เราลองเลี้ยงเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ ได้ไหม ปรากฏเขาก็ไม่จับไม่อะไรเอามาให้ไม่ได้มีปัญหามีประเด็นเยอะ แต่ก็เลยไม่เป็นไรคงไม่ได้มีวาสนาแต่ก็ชิลเลยไม่ได้สนใจนั่นแหละจนเขาตามว่าให้คุณชายไปดูเองได้ไหม เพราะว่าน้องอะ แมวจรนะไม่ได้จับง่ายนะแล้วก็มาเป็นบางเวลา อะไรอย่างเงี้ย ให้คนเนี่ยรอคนมาจับแล้วไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็โอเคเดี๋ยวไปก็ได้ค่ะแล้วเราก็ลืมเราก็ไม่ได้ไปจนเขาเขียนมาตามว่าไปหรือยังเราว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป แล้วเราเขาก็บอกให้ไปดูก่อนนะเพราะว่ามันไม่ได้จะจับได้แต่เราก็เตรียมตะกร้ากับถุงมือไปอ่ะแล้วเราก็บอกก็ เราก็ไปเวลาที่เราอยากไปเขาก็บอกว่ามาเวลานี้มันไม่อยู่หรอก เราก็คิดโอเคถ้ามีบุญ ก็เดี๋ยวคงได้เจอกันสรุปเดินลงจากรถเจอเลย ดวงมันเนาะฮะ แล้วเราก็เรียกก็มาเสร็จจับขึ้นใส่ตะกร้าเขาก็งงเว้ยทำไมจับได้แบบแล้วเขางงไม่เห็นมันจะยากตรงไหนแล้วก็งงว่าแบบน้องเขาก็ดูแบบ รู้เรื่องอ่ะ
วันนี้มี2ตัวแล้วนะเบล เก็บมาเบลจน2ตัวแล้ว เบลจนเก็บมา2ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเชื่อตอนนี้อยู่ร้านกาแฟนะเดี๋ยวให้ดู นี่ก็พันอะไรก็ไม่รู้เนาะ น่ารักดี
ดูทำสรุปกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอก
กลัวแน่ เล่นเหรอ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  เล่นเหรอเล่นเหรอ เมื่อกี้มันตะปบพี่นะ
แต่ว่าไม่ทำหนูนะ